ทีมแรกจากยุโรป การท่าเรือเซ็นพันธมิตรเลบันเต เตรียมส่งแข้งฝึกฝีเท้าที่สเปน ดีกรีลาลีกา การท่าเรือ เอฟซี สโมสรในศึกไทยลีก ผนึกพันธมิตรกับเลบันเต จากเซกุนดาสเปน หวังช่วยยกระดับทั้งในและนอกสนาม สโมสรการท่าเรือ เอฟซี แถลงข่าวเซ็นสัญญาลงนาม เป็นพันธมิตรกับเลบันเตอูเด ทีมในศึกเซกุนดา ประเทศสเปนอย่างเป็นทางการ พร้อมตั้งเป้าเตรียมผลักดันผู้เล่นบินไปฝึกซ้อมที่ประเทศสเปน เพื่อพัฒนาฝีเท้าให้เป็นประโยชน์ต่อสโมสร และทีมชาติไทย รวมถึงยกระดับสิงห์เจ้าท่า ให้แข็งแกร่งขึ้นทั้งเรื่องการจัดการในสนาม โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ ได้จัดพิธีลงนามเซ็นสัญญาพันธมิตร ร่วมกับมิสเตอร์แดเนียล พาสโตทอตประธานฝ่ายเทคนิค และผู้อำนวยการสโมสรเลบันเตอูเด ที่เดินทางมาจากประเทศสเปนด้วยตัวเอง ซึ่งได้มีโอกาสเยี่ยมชมสนามแพทสเตเดี้ยม การฝึกซ้อมของทีมชุดใหญ่ ร่วมกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจ ให้ทีมอะคาเดมี่สโมสร และศึกษาดูงานที่การท่าเรือประเทศไทย โดยมาดามแป้งได้กล่าวว่า เราเชื่อว่าเลบันเตเป็นหนึ่งในทีมที่คนไทยรู้จักกันดีอยู่แล้ว เคยเล่นในลีกสูงสุดของสเปนมาหลายฤดูกาล และเรามีหลายอย่างคล้ายกัน โดยเฉพาะการเป็นหนึ่งในสโมสรเก่าแก่ที่สุดของทั้งสองประเทศ อีกทั้งปัจจุบันเราก็มีผู้เล่นสเปนค้าแข้งอยู่ ดังนั้นเราหวังว่าความร่วมมือครั้งนี้จะเป็นนิมิตหมายอันดี ที่จะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น รวมถึงเปิดโอกาสให้เราส่งผู้เล่นไปฝึกฟุตบอลที่สเปน ตลอดจนโอกาสการค้าแข้งที่นั่น ซึ่งจะส่งผลดีต่อสโมสร และทีมชาติไทยในอนาคตด้วย